ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออโตปูช่องของเราที่จะพาคุณไปสำรวจทุกแง่มุมของโลกยานพาหนะและเทคโนโลยี สำหรับวันนี้เราขอนำเสนอ Mikoyan MiG-31 หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูงที่ได้รับการยกย่องในด้านความทนทานและความสามารถรอบด้าน เครื่องบินลำนี้เป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในเครื่องบินที่เร็วที่สุดในโลก และในปี 2026 ได้มีการปรับปรุงเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับนักบินและภารกิจการบินทั้งในเชิงป้องกันและเชิงรุก มาติดตามรายละเอียดกันเลย Mikoyan MiG-31 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก ปี 2026 ได้นำเสนอการอัปเดตใหม่ที่น่าสนใจ เช่นระบบเรดาร์รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะที่ไกลกว่าเดิมและแม่นยำมากขึ้น รวมถึงระบบการสื่อสารดิจิทัลที่ช่วยให้การส่งข้อมูลระหว่างเครื่องบินและศูนย์บัญชาการมีความรวดเร็วและเสถียร นอกจากนี้โครงสร้างของตัวเครื่องยังได้รับการปรับปรุงให้มีความแข็งแรงมากขึ้นแต่มีน้ำหนักเบาลง ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในด้านความเร็วและระยะทางที่บินได้ ในส่วนของเครื่องยนต์ MiG-31 ใช้เครื่องยนต์ D30F6 ที่มีความสามารถสูงสามารถส่งกำลังให้เครื่องบินทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมท 2.83 และยังคงรักษาความสามารถในการบินที่ความสูงระดับ 65,000 ฟุตได้อย่างสบายการปรับปรุงล่าสุดในปี 2026 ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในภารกิจระยะไกล และยังเพิ่มความทนทานให้กับระบบส่งกำลัง ลดการสึกหรอเพื่อการใช้งานระยะยาว สำหรับนักบินและผู้ช่วยนักบินการออกแบบห้องโดยสารของ MiG-31 ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยขึ้นอย่างมาก หน้าจอแสดงผลแบบ Head Up Display HUD และจอสัมผัสช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและลดความซับซ้อนในการควบคุมเครื่องบิน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับจัดเก็บสัมภาระที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติภารกิจระยะไกล และการปรับปรุงระบบปรับอากาศทำให้การปฏิบัติหน้าที่ในสภาพอากาศที่หลากหลายทำได้ดีขึ้น ด้านความเชื่อมต่อและความบันเทิง MiG-31 ในปี 2026 มีการติดตั้งระบบการสื่อสารที่รองรับการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการประสานงานกับทีมงานภาคพื้นดินและเครื่องบินลำอื่น ๆ ในพื้นที่ปฏิบัติการ ในส่วนของความปลอดภัย MiG-31 ได้ติดตั้งระบบเตือนภัยล่วงหน้าที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามในระยะไกลและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว พร้อมระบบช่วยเหลือนักบินที่ทำงานได้อย่างอัจฉริยะ เช่นระบบป้องกันการสูญเสียการควบคุม และระบบป้องกันการชนที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกภารกิจ ท้ายที่สุด Mikoyan MiG-31 ในปี 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่น่าประทับใจ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยความเร็วที่เหนือชั้นและความสามารถรอบด้านในการปฏิบัติภารกิจ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออโตปูสำหรับรีวิวเทคโนโลยีและยานพาหนะอีกมากมาย